สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันพุธที่ 23 มกราคมนะคะ เมื่อคืนนี้ราคาทองคำก็สามารถบวกเพิ่มได้อีก 3.90 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ 1,693.20 ก็เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,684.80 ถึง 1,695.90 นะคะ ราคาทองคำก็ปรับบวกขึ้นมาโดยได้รับแรงหนุนจากข่าวที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ จะดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปนะคะ โดยจะซื้อพันธบัตรเพิ่มขึ้นอย่างไม่ระบุกำหนดเวลาสิ้นสุดนะคะ แล้วก็มีการกำหนดอัตราเป้าหมายเงินเฟ้อไว้ที่ 2% นะคะ เพื่อให้ญี่ปุ่นพ้นจากภาวะเงินฝืด แต่ หลังจากนั้นนะคะ ค่าเงินเยนกลับปรับตัวสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ค่าเงิน US ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ เพราะว่าแผนการซื้อพันธบัตรที่ BOJ ประกาศนั้นเนี่ยจะเริ่มต้นในปีหน้านะคะ ก็ทำให้นักลงทุนผิดหวังว่า BOJ เนี่ยน่าจะมีแผนในเชิงรุกมากกว่านี้นะคะ ส่วนค่าเงินยูโรก็แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ จากผลสำรวจความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของเยอรมันนะคะ ที่เพิ่มขึ้น สู่ระดับสูงสุดนะคะ นับตั้งแต่เดือนพฤษภาปี 2012 นะคะ ราคาน้ำมันก็ปรับตัวสูงขึ้น ก็ยังเป็นปัจจัยที่สนับสนุนราคาทองคำอยู่นะคะ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็จะมีการประชุม World Economic Forum นะคะ ซึ่งเริ่มต้นในวันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 27 มกราคมนะคะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะ ทางรัฐสภาของสหรัฐก็จะมีการโหวตในเรื่องของการขยายเพดานหนี้ชั่วคราวนะคะ แล้วก็ทางในสัปดาห์นี้นะคะ กรีซก็จะได้รับเงินอนุมัติเงินช่วยเหลือ 9.2 พันล้านยูโรอย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งจะเป็นพันธบัตร 7,000 ล้านนะคะ แล้วก็เป็นเงินสดที่ประมาณ 2,000 ล้านนะคะ ส่วน ในเรื่องของ การจัดเก็บภาษีธุรกรรมทางการเงินนะคะ ของทางด้านยูโรโซนนะคะ ก็อันนี้เพื่อที่จะเพิ่มเงินรายได้ของยูโรโซนให้เพิ่มขึ้น ก็คาดว่าจะจัดเก็บได้ประมาณ 5.3 หมื่นล้านยูโรนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีบางประเทศที่ไม่เห็นด้วยนะคะ ทางประธานของธนาคารกลางยุโรปก็มองว่าวิกฤตของยูโรโซนจบแล้วนะคะ แต่แล้วก็เศรษฐกิจมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวขึ้นนะคะ ส่วนทางธนาคารกลางของอังกฤษก็พร้อมที่จะอัดเงินเพิ่ม พร้อมที่จะอัดฉีดเงินเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าหากว่า มีความจำเป็นนะคะ ส่วนตัวเลขของจีนที่เพิ่งประกาศเมื่อเช้านี้นะคะ ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจของจีนก็ชะลอลงนะคะ ก็คือเพิ่มขึ้นมา 0.4% นะคะ จากเดือนก่อนที่เพิ่มขึ้น 1.1% ตัวเลข ของสหรัฐที่ประกาศเมื่อคืนก็มียอดขายบ้านมือสองนะคะ ที่ระดับ 4.94 ล้านนะคะ ซึ่งต่ำกว่าคาดการณ์ดัชนีกิจกรรมภาคการผลิตในเขตริชมอนด์เดือนมกราติดลบไปถึง 12 นะคะ จากที่คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ระดับ 4 ดาวโจนส์เมื่อคืนบวกได้ถึง 62.50 จุดนะคะ จากตัวเลขผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่ออกมาดีนะคะ ราคาน้ำมันดิบในสเมกปรับบวกขึ้นมา 0.79 เหรียญนะคะ ค่าเงินยูโรแข็งค่าขึ้นมานะคะ เงินเยนแข็งค่า US ดอลลาร์อ่อนค่านะคะ ส่วน SPDR ซื้อทองเพิ่มขึ้นนะคะ 3.31 ตัน รวมถือทอง 1,335.92 ตัน เดี๋ยวเรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะ นี่เป็นภาพกราฟราคาทองคำในรายวันนะคะ ก็จะเห็นว่ามีแนวต้านที่บริเวณ 1697 นะคะ ซึ่งเป็น moving average 100 วันนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าผ่านบริเวณนี้ไปได้นะคะ ตั้งแต่ 1695 ถึง 1697 ไปได้เนี่ย แนวโน้มก็มีโอกาสที่จะไปต่อที่ระดับสูงกว่า 1,700 ขึ้นมานะคะ ก็เป้าหมายถัดไปก็จะที่บริเวณ 1,720 นะคะ บริเวณนี้ แต่ตอนนี้ก็คือการทดสอบบริเวณ 1695 1696 ยังไม่ผ่านนะคะ ก็มีการอ่อนตัวลงมานะคะ ส่วนแนวรับในระดับวันนะคะ แล้วก็มองที่บริเวณ 1,686 แล้วก็ 1,683 นะคะ ซึ่งเป็นโลเดิมที่ทำไว้นะคะ แนวต้านแรกก็คือเส้น moving average 100 วันนะคะ 1697 แล้วก็ถัดไปที่ 1705 ถ้าผ่านบริเวณ นี้ไปได้นะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อที่ 1,720 ได้ แต่สำหรับในวันนี้นะคะ ก็มีข่าวลบจากเรื่องของ BOJ ที่จะซื้อพันธบัตรไม่ใช่เริ่มปีนี้นะคะ เป็นปีหน้า แล้วก็ข่าวเรื่องดัชนีชี้นำเศรษฐกิจของจีนที่ปรับตัวลดลงมานะคะ ก็ยังเป็นปัจจัยลบอยู่ ก็จะทำให้ราคาทองคำแกว่งๆยังไม่สามารถที่จะปรับขึ้นได้มากนักนะคะ สรุปแนวรับในวัน 1686 แล้วก็ 1683 นะคะ แล้วก็ถัดมาที่บริเวณ 1672 นะคะ ส่วนแนวต้าน 1697 1705 แล้วก็ 1720 นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท ClassicGoldFutures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ